บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทำ5สิ่งนี้ได้ทำอะไรก็สำเร็จในชีวิตอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมต้องขึ้นมาแล้วก็มาอัดให้กับทุกคนโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นข้อมูลที่ดีมากๆและผมก็ได้สังเกตมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนี้มันเพิ่งมาตกผลึก5สิ่งนี้ถ้าเรามีแล้วหรือคุณสามารถทำได้เนี่ยจะทำอะไรก็ตามก็สำเร็จเดี๋ยวอันแรกเนี่ยผมเว้นไว้ก่อนนะเอาอันที่2อันที่2ก็คือละหมาด5เวลาละหมาด5เวลามันดูเหมือนถ้าคนเป็นมุสลิมปฏิบัติทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ปกติธรรมดาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปถามคนอื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังยืนยันในกุรอานว่าอินนะฮาละกะบีเราะตุนอิลลาอะลัลคอชิอีนมันเป็นเรื่องใหญ่นะละหมาดเนี่ยนอกจากบรรดาคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์คนที่มีตักวาคนที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแสดงว่าละหมาดถ้าเราไปสังเกตดูแล้วถ้าชีวิตเราสามารถที่จะละหมาดได้อย่างอื่นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้แต่ประเด็นตรงที่ว่าให้เรายึดเอารูปแบบการละหมาด ของเราเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตที่เหลือผมเลยทำหนังสือคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญมาเล่มหนึ่งอันนี้เนี่ยคือบ้านมุสลิมตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้นะครับนี่คือข้อแรกถ้าเราสามารถทำได้คือข้อที่2เนี่ยข้อแรกไว้ก่อนอันที่2ถ้าคุณสามารถทำได้ซึ่งเป็นข้อ3นะก็คือการจ่ายซะกาต น้องทราบไหมครับว่าคนที่ปัญหาเรื่องหนึ่งสำคัญของคนเนี่ยในชีวิตประจำวันของเขาคืออะไร คือเรื่องการเงิน แต่เราลองตั้งเป้าหมายของเราคือซะกาตถ้าเราสามารถมีซะกาตจ่ายได้นะปัญหาการเงินต่างๆอินชาอัลลอฮ์สามารถที่จะรอดพ้นได้แต่ปัญหาแรกของเรื่องการเงินคือ mindset ความคิดที่ไม่ถูกต้องถ้าคนเป็นศัตรูกับเงินหรือว่ามองเงินเป็นปีศาจ evil ใช่ไหมฮะเขาก็จะปฏิเสธ เรื่องของ เงินก็จะรู้สึกว่าเงินการได้เงินมาเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีในแง่หนึ่งถ้าไปปล้นไปจี้เข้ามาแต่ถ้าได้เงินมาแบบฮาลาลมันก็เป็นสิ่งที่ฮาลาลเป็นสิ่งที่ดีและยิ่งเรามีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเพื่อซะกาตซะกาตนี่เป็นอีกรุกลหนึ่งของ islam อันนี้ข้อที่2ที่ผมได้นำเสนอนะฮะถ้าเราสามารถที่จะคลี่คลายเรื่องนี้ได้มีเป้าหมายเป็นซะกาตได้นะเรื่องการเงินอื่นๆอินชาอัลลอฮ์เราจะสามารถ คลี่คลายแผ้วทางได้ผมก็มีคอร์สถ้าใครสนใจนะครับคอร์สรวยด้วยซะกาตพี่น้องก็พิมพ์คำว่า CF มาได้คอร์สนี้ราคา 6,600 บาทจะไม่ได้จะมาขายคอร์สแต่ว่าจะมาให้เห็นว่าถ้าเรามีเป้าหมายตรงนี้ เป้าหมายเรื่องซะกาตเนี่ยการเงินก็จะช่วยได้อินชาอัลลอฮ์เรื่องที่3ที่ใครสามารถทำได้นะมันก็ทำอะไรก็สำเร็จนั่นคือการถือศีลอด การถือศีลอดเนี่ยเราดูว่าเป็นสิ่งที่ธรรมดาถ้าเราทำกันทุกวันในรอมฎอนใช่ไหมครับแต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆคนปกติจะอดอาหารอะไร ได้ทั้ง13ชั่วโมงกว่าในแต่ละวันทำติดต่อกัน ลูกเด็กเล็กแดงบางทีผู้ใหญ่อายุมากๆก็ถือศีลอดกันได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานอกจากมันมาจากอีมานอธิบายมาจากอีมานที่อยู่ภายในดังนั้นนี่คือข้อที่3แล้วลองคิดดูมันไม่ใช่การถือศีลอดอย่างเดียวนะการตื่นขึ้นมา คือตื่นขึ้นมาตามยามเช้าตรู่โอ้โห คนอยากจะนอนก็นอนหิวก็ยังไม่หิวแต่ตื่นขึ้นมาได้ถ้าไม่มีอีหม่านแล้วเนี่ยทำไม่ได้ดังนั้นถ้าใครสามารถถือศีลอดได้ผมอยากจะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ยที่ว่าฉันสามารถทำได้ และด้วยเหตุนี้ผมก็เคยแปลหนังสือมาเสบียงสู่รอมฎอนถ้าใครสนใจก็บอกได้เช่นกัน ข้อที่4เรื่องของฮัจญ์ เนี่ยโอ้โหเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆบทเรียนของฮัจญ์มันเพียงพอกับชีวิตหนึ่ง นะฮะมันมีเรื่องของเรื่องการ เรื่องอาหารการกินช่วงที่อยู่มีนาเรื่องการนอนเรื่องการเข้าห้องน้ำใครสามารถผ่านบทเรียนฮัจญ์ชีวิตต่างๆก็สามารถจะผ่านบทเรียนต่างๆไปได้ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเรื่องฮัจญ์ถ้าเราถอดมาเป็นบทเรียนแต่บางทีประเด็นคือเราไม่ได้เอาบทเรียนจากฮัจญ์มาใช้ในชีวิตมันก็เลยไม่ impact หรือส่งผลกระทบกับชีวิตของเราและนี่คือข้อที่4เรื่องของฮัจญ์ผมก็ทำหนังสือแปลมาจากอาจารย์ผมนะครับสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์เล่มนี้ก็ดีมากบอกความหมายต่างๆของการทำฮัจญ์ และข้อสุดท้ายซึ่งเป็นข้อแรกที่ผมได้ติงเอาไว้อันแรกเลยนะครับซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ การปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มูฮำหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ข้อนี้มันเป็นพื้นฐานถ้าเรามีอย่างจริงจังแล้วเนี่ยอย่างจริงใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำได้เพราะละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราทำด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มูฮำหมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เราทำตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีพจนานุกรมในของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำว่าเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้และนี่คือ5ข้อนั่นคือรูกล islam 5ประการนั่นเองซึ่งอย่างข้อที่5ผมก็มีหนังสืออย่างเช่น อิบาดะห์ที่สมบูรณ์ชีวิตที่สมบูรณ์นี่คือบ้านมุสลิมที่เราต้องการจะ วางบนพื้นฐานของรุกล islam ทั้ง5ข้ออยากจะให้แชร์คลิปนี้ออกไปส่วนใครสนใจอะไรต่างๆก็พิมพ์คำว่าสนใจมาได้แต่ว่าผมอยากที่จะให้ทุกคนการันตีก่อนว่าพร้อมจะลงมือทำบอกว่าลงมือทำลงมือทำลงมือทำพิมพ์มาเลยนะครับคำนี้ลงมือทำลงมือทำลงมือทำขอรับประทานความสำเร็จให้กับชีวิตที่มีรุกล islam ทุกคนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์